เจ้าเล็ก็ได้แจ็บวะหิงอยู่พูว่าเียย่งเมนูอบหมิ่นมุกมุกปลาสิวมุกกุ้งตำมังคัวเด็ดบลาสูเด็ดบ่เด็ดบ่เมนูพี่กินซีเมนควาช่วยชงไชยรถเกลือเข็ม

แต่บาดไม่ต่แพ้เนาะนักลบต้องมีบาดแผลเลยมันนักลบตี่ดีกันยอมหับต้องมีแทงมือกันกินเัตอรแซบบ้างข้ามคิ่งใหญ่บ้างขโมยเห็นหน้าอีกคนโอ้ cứ mỏi Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ โอ้จับจับผิดหมึงมันจะไปทางนั้นสิ่งที่จับผิดระวังน้ำแก้วน้ำเปล่ากบเราข้ามตายันยันยัย ไปดูขามันแสบเลยนี่ย่างได้ไงหมอย่าบออือแสดงว่าล้าเต๋อไป่หนหาสิบบาทแต่ปว๋มันจะดูห้ากี่าหะกูในเนี่ยใครบม,มแดงก,กับ,บปวมันจะเป็นแยมมาขายาอืออือจะเป็นบนเนาะประกวข้านนง,นงน้ำเรเป็นคนะเกียนมาขายอือ หักซะยำเห็ดยำฮอนเนี <sucks> ่ยไม่ตะบวไปหาะัวซื้อจะได้ซักมันื้อยังหละขับราประมาณทำตุกตาขนางบอมุกไปเสี้ยวอ่ะครับบถึงน่สาบจิตไปนาสบไปมันเองยังบ่ถึงสาิ